สวัสดีตอนเช้าครับ ตื่นขึ้นมา หลังจากที่ฝนลง ที่พามาชมกล้วยไม้ที่บ้านครับ ปลูกไว้ สายน้ำผึ้งลาว นี่ครับ กลีบสีม่วงอ่อน ข้างในสีเหลือง ซึ่งกำลังบานตอนนี้ ดูใกล้ๆ ครับ ก็สวยไปอีกแบบหนึ่ง ตามสไตล์ของเขา ปลูกง่ายครับ ปลูกใส่กระถาง หรือปลูกติดกับต้นไม้ก็ได้ สายน้ำผึ้งลาว ข้างในเป็นกำมะหยี่สีเหลือง ข้างนอกจะสีม่วงอ่อน ยาวก็ประมาณฟุตกว่า ครับ ข้างในเป็นสีเหลือง ข้างนอกจะเป็นสีม่วงอ่อน จะแตกต่างกับสายน้ำผึ้งไทยครับ สายน้ำผึ้งไทยก็สีม่วง ข้างในเป็นกำมะหยี่สีเหลืองอ่อน แต่ไม่เข้มเหมือนกับสายน้ำผึ้งลาว นี่ก็เป็นความชัดความแตกต่างของสายน้ำผึ้งไทยกับสายน้ำผึ้งลาว มันจะไม่เหมือนกันตรงข้างใน นี่เป็นสายน้ำผึ้งไทย สายน้ำผึ้งลาวนี่มันจะมีเป็นสีเหลืองเข้มเลย สวย เมื่อคืนฝนลงมันก็เลยดูกลีบจะช้ำ ต้องรีบถ่าย เพราะมันจะช้ำแล้วก็ร่วงไวนะครับ สายน้ำผึ้งลาว ปลูกไว้กับ คล้ายๆ กับม่อนไข่ แล้วก็โอโน่ติดกัน นี่โอโน่ โอโน่ฟิลิปปินส์ ดอกเป็นเดือนครับ สายน้ำผึ้งลาว ก็ประมาณสัปดาห์หนึ่ง มีความสุขนะครับ